อันนี้เป็นของใหม่นะครับ เป็นไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ก็คือชาร์จโซลาร์เซลล์ได้นะครับ หรือว่าจะชาร์จ เป็นสาย ได้นะครับ นี่จะมี 2 อย่างนะครับ นี่นะครับ ชาร์จกับหัวโทรศัพท์ได้นะครับ ตัวนี้เป็นของใหม่นะครับ แต่พ่อค้า เอาแกะออกนะครับ แกะออกไปลองชาร์จโซลาร์เซลล์ดูนะครับ จะปรับระดับได้ 4 ระดับนะครับ เดี๋ยวเราลองดู ระดับแรกนะครับ ระดับ 2 นะครับ ระดับ 3 นะครับ ระดับ 4 เดี๋ยวนะ 1 2 3อ๋อได้ 3 ระดับนะครับ ตัวนี้ได้ 3 ระดับ 1 2 3 1 2 3 1 2 3 ปรับระดับได้ 3 ระดับนะครับ เป็นของใหม่นะครับ สายชาร์จอยู่นี่นะครับ ตอนนี้พ่อค้าแกะแพ็คออกมาชาร์จนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ